แค่เริ่มรู้จักพี่ชีวาคลาสสิกก็น่าสนใจขนาดนี้แล้วครับคุณผู้ชม เราจะไปนั่งรถเล่นกับรถ Cadillac หนึ่งเก้าห้าห้า กันเลยดีกว่าครับ รถคันนี้ไปได้มาไงครับพี่
คันนี้ก็เดิมทีเนี่ยรุ่นพี่ผมเขาทำไว้แล้วเขาก็ แบบเราก็ไปขอซื้อเข้ามาอีกทีหนึ่ง อ่าเราก็มาต่อยอดกัน แล้วแต่อย่างเงี้ยคือของพวกนี้มันเหมือนกับแบบ สมบัติผลัดกันชม อ่
อ๋อ
อ๋อเอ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 อ
า นะครับมันก็ว่ากันไป
ผัดกัน
บางทีบางที รุ่นพี่เขาเบื่อแล้วเขาอยากจะได้อีกคันนึงเราอาจจะยังไม่เบื่อ อะไรอย่างเงี้ยครับหรือแบบคือผมจะมีความคิดกับไอ้พวกของเก่าเนี่ยแบบประมาณว่า
อ๋อ
มันเก่ามาจากไหนมันไม่สำคัญน่ะแต่แบบมันมันมาใหม่กับเรา
อ่า อ่า
อ่าแล้วถ้าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเรามีความรู้สึกกับมันทุกๆวันเนี่ยมันก็ใหม่ตลอดเวลา
จริงจริง
มันเหมือนมันวนนะฮะ
นี่นี่นี่รถหรือแฟน
เอ้ยมันก็พูดถึงความรักได้นะใช่ครับ
<laughs> เหมือนแฟนเลยนะใช่ใช่เหมือนแฟนเลย
เหรอ
ใช่ครับมันก็พูดถึงความรักได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็พยายามจะเอาเรื่องพวกนี้มันมาผูกเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋
อ่
ของเก่า
อ
า
คนอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์
ก็เป็นเหมือน story ของของพี่ชีวายังไงเนาะ
อ่าก็เหมือนของหนังของอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สมมุติว่าผมเอาเอาอย่างนี้ผมไม่ผมไม่รู้เรื่องรถคลาสสิกเลยแต่ผมชอบมากเพราะว่าผมก็ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับ
อยู่กับป๊าป๊ามาป๊าป๊าก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะมีรถคลาสสิกสักคันหนึ่งควรจะต้องเริ่มต้นจากเงินเท่าไหร่พี่
ครับ ผมกล้าบอกอีกเหมือนกันเพราะว่าผมเป็นคนเริ่มต้นมาจากรถคันเล็กๆเริ่มต้นมาจากรถคันถูกๆนะครับผมกล้าบอกเหมือนกันว่าเอ่อมันเริ่มต้นที่เท่าไหร่ก็ได้มันอยู่ที่ว่าคุณพอใจกับสิ่งนั้นหรือเปล่านะครับ
ครับ อ่า ครับ อ่า
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปซื้อรถแพง
อ่า
บางทีเป็นซื้อรถไม่แพงนี่แหละแต่ว่าพอมันมาอยู่กับเราอ่ะมันก็จะมีความหมายกับเราเอง
อืม
อืม
แล้วพอมันมีความหมายกับเรามันอาจจะทำให้กลายเป็นความหมายสำหรับคนอื่นก็ได้
อื
อะไรเงี้ย
มแล้ว
อ๋อ
คือเริ่มต้นแบบเล็กๆได้ฮะ
แล้วเราเริ่มเราควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนฮะ
ความชอบเป็นหลักแล้วก็มั่นใจว่าชอบตัวนั้นจริงๆ
อ่า
อ่า
อ่าแต่อย่างผมเนี่ยไอ้คันแรกที่ผมพูดถึงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมต้องการรถใช้สักคันหนึ่งเพื่อจะแบบเอาไปใช้ทำมาหากินด้วยนะครับ
อ่า
อืม
เช่นแบบขับรถไปขายของหรือว่าขับรถไปทำงานแ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ต่เราก็มีความรู้สึกเฮ้ยแต่เราไม่อยากขับรถเหมือนชาวบ้านเขาอะ
อ่า
เรามีรถที่ชอบอยู่แล้วด้วยอืม
เออแล้วเรา อ่าแล้วเรามีสไตล์ของเราที่ชอบเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเฮ้ยมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง
อืม
นะครับ Ford Thames ปี
อืม
หนึ่งเก้าหกศูนย์ซึ่งมันเป็นรถ
ครับ
Ford ที่ส่งไปเป็น Ford อังกฤษนะครับแล้วก็สภาพรถคันนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้เดิมเลยมันเป็นสภาพที่ถูกแปลงมาทั้งคันเลยแต่สำหรับผมผมบอกบอกกับตัวเองแค่ว่า
อืม อ่า
ผมต้องซื้อมันเพราะว่าผมมีเงินเท่านี้
อ่า
อ่าผมก็เลือกได้แค่นี้แล้วหลังจากนั้นพอมันมาอยู่กับเราแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยบูรณะเขาก็ได้
ครับ ค่อยๆทำไป
อืม
ใช่ครับบางทีมันไปซื้อรถกิฟเลย
อ่า
อะไรเลยมันก็แพงไง
อ่า
อ่าอ่า
คราวนี้พอมันแพงแต่ถ้าคุณมีผมไม่เถียงคุณก็ซื้อเลยไม่ไม่ได้ว่าไม่ให้ซื้ออะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ
แต่จริงๆแล้วการการทำไปเรื่อยๆอยู่กับมันไปเรื่อยๆ
ครับ
มันทำให้เราผูกพันมากยิ่งขึ้น
โอ้แน่นอนครับแล้วมันก็มันก็เป็นการเรียนรู้อะครับ
อ่าเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วอะไรพวกนี้หามาจากไหนฮะ
เออถ้าเป็นสมัยก่อนนะคือผมต้องบอกกลับกันก่อนว่าเราเราเราชื่นชอบรถพวกนี้มาตั้งแต่ยุคก่อนอินเทอร์เน็ตรุ่งเรือง
ครับ
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยผมชอบเสน่ห์ตอนยุคนั้นมากก็คือการที่ไปจีบของเขาเรียกจีบเนี่ยคือมีรุ่นพี่เรารู้ว่าคนนี้มี
อ๋อ
ก็ต้องไปจีบเขาไปขอเขาหรือบางทีเรารู้ว่าคนนี้มีความรู้เราก็ต้องไปนั่งคุยกับเขานะครับมันไม่มีมันไม่มี
อ่า
Google ไง
อ่า
อ่า
อ่านะครับสมัยนั้นเนี่ยมันไม่มี
อ่าอ่า
Google มันไม่มีคำว่า eBay
อ่า
ต้องไปเรียนรู้จากผู้รู้
นะฮะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเสน่ห์ตรงนั้นเนี่ยผมชอบมากตรงที่ว่าเฮ้ยมันได้มีความการทำความรู้จักกันระหว่างรุ่นพี่รุ่น
อ่
อ่า
น้อง นะครับมีการอย่างหรืออย่างเมื่อกี้มันเป็นจังหวะที่ดีมากที่เรามาเปิดกันที่ลานพระรูป
า ครับ ครับ
นะครับคือถ้าย้อนกลับไปตอนก่อนปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ย
อืม
ตรงนั้นเนี่ยจะมีการรวมตัวของคนที่ชื่นชอบรถเก่าทุกคืนวันเสาร์
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งมันไม่มีอินเทอร์เน็ตไงมันไม่รู้ว่าจะไปเจอคนพวกนี้ที่ไหนแต่ทุกคนจะรู้กันว่าเฮ้ยมาที่เนี่ยทุกคืนวันเสาร์
อืม เจอแน่
เดี๋ยวมาเจอกัน
เดี๋ยวเจอเลย
ๆอ่า
อยากอยากจะรู้จักรถรุ่นไหนมอเตอร์ไซค์รถยนต์มีให้คุณคุยเลยแ
เออ ครับ
อื
ต่ว่าคุณ
โอ้
ม
ก็ต้องไปคุยกับเขาแล้วก็จะมีรุ่นพี่
ครับ
แล้วมันก็จะมีความเคารพมีความแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะผมชอบผมชอบ
อ่า
feel แบบเนี้ย
อืม
อ่า
อ่า
มันมันยังอยู่ในรุ่นที่พวกเรายังรู้จักคำว่า senior อยู่
อ่าประมาณนี้ฮะ
เพราะว่าทีนี้โยงกลับมาเรื่องของหนัง
ไม่รู้
ครับอ๋อครับ
ถูกต้องไหม
ได้ครับ
มัน มันกลายเป็นมันกลายเป็นชีวิตของพี่ที่นำมาถ่ายทอด
เออมันอย่างนี้ฮะไอ
เป็นไลฟ์สไตล์ของพี่ที่นำมาถ่ายทอดในหนังดีกว่า
มันมันไม่ขนาดนั้นทั้งหมดจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ผมที่ผมได้เขียนบทขึ้นเนี่ย
อ่า
Deadstock รักปีลึกนะฮะก็คือเราเรากำลังเล่าถึงสังคมหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งเป็นสังคมคนชื่นชอบของเก่าของโบราณแต่ว่าผมเอาบุคลิกของคนหลายๆคนที่
อ่า
ครับ
ผมที่ผมรู้จักอ่ะผมก็บอกอย่างเงี้ยผมเอาบุคลิกของหลายๆคนที่ผมรู้จักอ่ะมันรวมเป็นตัวพระเอก
อ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องไลฟ์สไตล์ใครหรอกแต่ว่ามันเป็นของคนกลุ่มเนี้ย
อ๋อ ครับ
ซึ่งมันเอามารวมปรุงอยู่ในพระเอกแล้วก็เอาความชื่นชอบความหลงไหลเนี่ยมาตีแผ่ว่าไอ้คนที่มันบ้าของเก่าเนี่ยมันบ้าจริง
อ่า ครับ
อ่า
คือแบบว่า มันคิดทุกวันมันมีเหมือนมันมีชิปอยู่ในหัวฝังไปเลย
อืม
อืม
ว่าเฮ้ยของพวกนี้มันรอราคา
อืม
เฮ้ยของพวกนี้มันมีอนาคต
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่ามันชิปมันมันฝังในในอารมณ์เราทุกวัน
อ๋อ
ครับ
กับสิ่งของ
อืม
อ่า
แต่ลืมไปว่าสิ่งที่มันรอราคาและรออนาคตไม่ได้อะ
ครับ
มันคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรพี่
ความรัก
อ๋ออืม
นั่นคือเป็นเรื่องมันเลยเป็นปมของเรื่องว่าว่ามันแบบว่ามันคิดกันตลอดไงว่าของนี่มันรอราคารออนาคตรอราคารออนาคตแต่ดันลืมไปว่าความสัมพันธ์ของคนรอบข้างเนี่ยเฮ้ยมึงรอไม่ได้นะ
ครับ
มึงต้องดูแลเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้น
ใช่
นี่ไง
อ่ามันก็เลยเอามาเป็นผูกเป็นเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
เรื่องเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็เลยกลายเป็นรักปีลึกอย่าง
นี่
รักปีลึก
เงี้ยฮะ
แล้วรถแล้วรถที่ได้เอาไปใช้ในหนังนี่คือเป็นรถของพี่ชีวาหมดไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่ฮะคือผมผมบอกเลยว่า พูดไปก็แบบผมทำภาพยนตร์เรื่องนี้รถผมแทบจะไม่ค่อยเหลือแล้วฮะ
อ้าว
อ๋อ
ผมก็ทำหนังไปหมดแล้วฮะลงทุนไปอะไรไปก็ว่าไปใช่ป่ะฮะ
อ๋อ ก็คือหมายความว่าเอาเงินของตัวเองมาลงทุนทำหนังด้วย แล้วก็ขายรถ
ไม่งั้นก็ก็ก็ต้อง
ไม่เสียดายเหรอ
อืมคือคือผมก็พูดอีกเหมือนกันนะว่า
สมบัติผัดกันชม เอาไปให้เขาชมก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอาคืนมาอย่างนี้เหรอ
มันมันก็เป็นเรื่องนั้นส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ผมทำอ่ะไม่ใช่ว่าผมไม่รักของผมแต่ผมก็ยังกล้าบอกว่า
อ่า
ถ้าพูดไปแล้วผมไม่รู้ว่าคนจะเอียนผมหรือเปล่านะแต่ผมพูดว่า
อ่าอ่า
มันก็คือของไงแต่ว่าผมว่าความฝันผมสำคัญกว่าเออผมผมคิดอย่างนั้นอ่ะ
อืม
นี่ไง พี่ชีวาครับผมขออนุญาตย้อนกลับมาเรื่องเรื่องของรถสักนิดหนึ่ง
ได้ครับ
นอกจากรถรถยนต์นะฮะ มีสะสมรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ด้วยก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการขับมอเตอร์ไซค์แต่แค่ช่วงหลังเนี่ยเราไม่มีเวลาแล้วก็อย่างเป็นคนดื่มหนัก ผมเป็นคนดื่มหนัก
อืม
อ๋อ
มากแล้วก็พอดื่มแล้วเราก็กังวลตัวเองอ่ะแล้วก็หลายๆคนรอบข้างเขาก็เป็นห่วงครับ
อ่า
อืม
อืม อันเนี้ย อันนี้คือสิ่งจำเป็นเลยนะพี่
ครับ
ถามน้องดีกว่า ผู้ชายแบบเนี้ยถือว่าตรงสเปคไหม
<laughs>
ถือว่ามีเสน่ห์สำหรับเราไหม
มีเสน่ห์เพราะเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนเป็นคนมีเอกลักษณ์ในตัวเองอะเพราะ
น้อง
เออ
ว่าหนูหนูชอบ
น้องน้องไม่กล้าพูดแรงหรอกเดี๋ยวน้องโดนไง
ไม่ใช่หนูชอบหนูชอบนะหนูชอบตรงที่แบบว่าพี่เขาเป็นคนมีเอกลักษณ์ในตัวเอง ชอบผู้ชายเป็นคนมีเอกลักษณ์ในตัวเองเป็นตัวของตัวเองเวลาพูดอะไรเนี่ยไม่คือสังเกตการพูดการตอบคำถามของพี่เขาเนี่ยเขาไม่ได้
เหรอ
เอ่อแต่งบทหรือว่าอะไรเลยนะเขาตอบออกมาเพราะว่า จริงๆแล้วเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เออ
อืม
ก็เลยชอบผู้ชายตรงนี้อ่ะแล้วแว็บแรกที่เห็นนะ
เออ
แว็บแรกที่เห็นก็
ชอบไหมอ่ะพูดตรงๆรอยสักแต่งตัวอย่างเงี้ยอ่ะชอบไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ชอบพี่เขาเขาเป็นผู้ชาย หนูบอกแล้วไงพี่จำได้ไหมอะไรอะหนูบอกว่าชอบ
จำไม่ได้หรอกโอ้พี่สัมภาษณ์สาวเยอะมาก
ชอบผู้ชายขายาว
อ๋อ
เพราะพี่เขาเป็น
ขายาวนะ
ขา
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 เรียวขา
อีกนิดนึงอีกนิดนึงพี่อะไรจะไปละขายาว
ต้อง ต้องเป็นผู้ชายขาเรียว
อ๋อ
เออชอบผู้ชายหุ่นแบบ หุ่นสูงสูงตัวไม่ไม่ต้องหนามากเท่าไหร่ใช่
ไม่ต้องหนามากใหญ่พอดีมือ
ใหญ่
ใช่ใช่ใช่
หมายถึงว่าโอบพอดี
กอดอุ่นกอดอุ่น
<laughs> ใหญ่พอดีมือ
กอดอุ่น
กอดอุ่นอุ่นก็ใหญ่พอดีมือกอดได้
เอาง่ายๆว่าเขาเป็นคนแบบว่ามีสไตล์อะ
เออ
ชอบผู้ชายมีสไตล์
อย่างน้อยขอให้เป็นผู้ชายที่มีสไตล์ฮะ
ใช่
รถอะไรอย่างเงี้ยให้นั่งรถคันเนี้ย ถามงี้เลยว่าสาวๆสมัยเนี้ย ถามเลยนะเขามีรถแบบเนี้ยมาจอด หน้าผับ
อ่ะ
กับอีกอันนึงมี
แซ่บโฟ
เอ่อเฟอร์รารี่เลยอะมาจอดใหม่ๆป้ายแดงเลยชอบคันไหน ขึ้นคันไหน
ชอบคันนี้ดีกว่า
เออ
เออทำไมอ่ะอ่ะถ้าไม่ได้นั่งอยู่บนคันนี้เดี๋ยวให้ก็นั่งอยู่บนคันนี้อ่ะ
เออก็เสร็จเลย
เออ มันเสร็จแน
เอางี้เอางี้ผมเข้าใจน้องน้องเขาบอกว่านี่ทีหลังต้องตอบไงว่าอ๋อพี่ทุกอย่างมันอยู่ที่สถานการณ์
่
พี่ ตอบโจทย์ตอบคำตอบที่ตอบโจทย์ได้
มันไม่ได้อยู่ที่ของมันอยู่ที่สถานการณ์พูดไป
เออ
คำตอบนี้มันตอบโจทย์ได้
เลย ผมเข้าใจผมเข้าใจ
เออ
เราต้องพูดไปเลยบอกมันไม่ได้อยู่ที่ของพี่มันอยู่ที่สถานการณ์
โอ
ใช่พี่มันไม่ได้อยู่ที่ของมันอยู่ที่สถานการณ์
้ ว้าว
เออ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ฮะเรามาถึงยอดพิมานนะฮะ River Walk แล้วนะครับนี่คือจุดหมายของเราที่จะพา นะฮะน้องเซนมาเดทกันฮะวันนี้ครับเอาล่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเบรกหน้านะครับเราก็จะมาพูดคุยนะฮะกับพี่ชีวากันต่อนะครับรับรองครับผมว่าหนุ่มคนนี้ยังมีไลฟ์สไตล์ให้คุณได้ติดตามอย่างแน่นอนครับช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย Singha คอร์ปอเรชั่น